ไอ้ยา เก๋าเว้ยเอา
ออกคลิปอะ แต่มันก็ไม่เห็นชัดนะตอนกลางคืนเออ
เออมันมืดมันมืด อึมครึมอึมครึม อึมหึม เอาจะเปลี่ยนกันเข้าห้องน้ำเหรอหรือไง
โอ้พี่โอบังไหม
อะไรอะไรอะไร
พี่โอบังไหมเอาบัง
อะไรก็ ไม่บังไม่บังเอาเลยถ่ายเลย ถ่ายเลย พี่ไบร์ท เอาเฮ้ย พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทไม่ถ่ายเหรอ
นั่งคู่กัน
ค่ะไปเลยค่ะไปถ่ายได้นะคะข้างหน้า เอาเลยค่ะจะคู่จะเดี่ยวก็ได้
เอา เดี๋ยวนะ
เจอค่ะ
ไปขยับ อยู่ในเดิม
พี่ไบร์ทถือดอกไม้สวยๆนะลูก
ดอกไม้ถือขึ้น
โอเค
ดอกไม้ตรงกลางนิดนึงกลางนิดนึงโอเค
เน้นเดี๋ยวอ่ะ
เอาเดี่ยวไหมคะ
ขอเดี๋ยวนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มี รางวัลไหม
ไม่เอา
ไม่เอารางวัลเอาแต่คน <laughs> เอาเลยค่ะได้ไหม
หนึ่งสองสามเน็ตเน็ต
ข้างหลัง อุ้ยโทษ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 
อันนี้ก็กล้องนี่นะมอง
เอาเลยค่ะ
ตรงนี้นะหนึ่งสองสาม
กล้องพี่หน่อยนะครับหนึ่งสองสามลูกนะ พี่เนทหันข้างหน่อยไหมมันเหมือนจะโป๊ถ้าดูอย่างเงี้ย ต้องบอกให้น้อง
หลับตาพอดี ครับทางนี้นะครับ3 2
Action
1ครับ
ขยับมาอีกนิดขยับมาอีกนิดให้ตรงไฟ
ไม่ได้ไปไหนหรอกอยู่บ้านไม่มีรถ รถเสีย
ให้ทางให้ทาง
อย่าขวางทางนะคะ
ใช่ใช่ตรงนี้แหละ
ไฟตกพอดีได้สุด
ซ้ายอีกนิดนึงเอาอันนี้แหละลูกเอาตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
มันติดป้าย
พี่เนทมันจะไปดันทำไมเดี๋ยวของก็พัง
เดี๋ยวเขาพังแล้วเรา
ซนจริงๆลูกใครวะ
เอาเฮ้ย พ่อแม่เขาอยู่เปล่า เออชอบตรงที่มันไม่มีไฟแดงขึ้น แสงมันพอ แดงปุ๊บปุ๊บแดงปั๊บมันมีไฟอยู่
อะไรอะ
อยู่คนเดียว
พี่ไบร์ทดูจะง่วงส่งเลย
พี่ไปง่วงป่ะเนี่ย ง่วงไหมง่วงป่ะ ง่วง
ใครบอกไม่ง่วง ดูตาดิ
ตาแบบนี้มีความสู้ตาย เออตั้งไปเถอะ
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะเอาค่ะเอาซอกหูไหนก็เอาค่ะ
พี่ไบบอกพี่ไบบอก ไม่ให้ไบบอกอะค่ะ เนก็ไม่รู้ ไม่เนงงทำไมทุกคนต้องให้เนบอกอะ
เออนั่นน่ะสิ
บอกว่าอะไรลูก
ว่า
จะไปกี่โมงไป
จะเดินทางไปไหนต้องเป็นเน็ตบอกตลอดไง
ก็พี่ไบร์ทอึน
ไปอื่น
พอๆกันตอนเนี้ย อื่นๆพอๆกันตอนเนี้ย
เมื่อกี้ลุ้นเหมือนลุ้นบอลเลยอ่ะเออ เออสุดยอดเลยอะ
ใจหายกันว่า
รู้ว่าต้องแบบกั้นหายใจกันอะ
ไม่กั้นไอ้อึ้งแบบคือตอนแรกประกาศปุ๊บอึ้งอ่ะ
มากลับมานะ
โอเค
พรุ่งนี้ต้อง
พี่ไบร์ทพี่เน็ตพี่เขาจะถ่ายรูปด้วยลูก ให้ถ่ายได้เลยค่ะ
ไหนเอ่ยจะได้หลบ
หน้าแดงแป๊ดเลย
จะได้หลบถูก
ทำไมต้องเปิดแฟลชอ่ะ เปิดแฟลชมัน
กล้องนี้นี่มันสวยเกินอะ มันเหมือน
เดี๋ยวต้องลองซัมซุง J7 ของทุกคนที่ได้กันมาว่าถ่ายสวยแค่ไหน
มาค่ะเองมานี่ นี่อยู่ตรงกลางอ่ะ
คนไหนจะถ่ายเข้าทางขวา
นู่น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 
คนไหนจะถ่ายรูปให้เข้าทางขวา
ขอบคุณค่ะ
พี่ไบร์ทเมื่อกี้เลย ผมไปหมดแล้ว
ค่ะ
Bye bye ทุกคนบอกนอนหลับฝันดีด้วย
สวัสดีนะคะ อ่า
กล้องหน้าพี่เปิ้ลมันต้องพิเศษนิดนึง
ขอแกหน่อยกล้องแกแดงเกิน
โคตรฮากล้องหน้าพี่เปิ้ลเนี่ย เยอะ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 จริงๆ
เออ
อะไรอ่ะ ไอ้ไก่ก็ต้องกรี๊ดด้วย
ไม่กี้ทำไมอ่ะ
ไม่หมั่นไส้คนว่ะ อ๋อ
อ้าวมี6 คนไม่ใช่เหรอทำไมมี5
นี่ไงได้ห้าคน
ป้าง้อไปไหนอ่ะ
จริงๆนะนั่นน่ะ
อ้าวไหนว่าได้6 เครื่อง
อันนี้ไงนี่ไง
อ๋อแม่พี่กูลได้
ยืนข้างนี้ยืนข้างนี้ยืนข้างนี้ พร้อมไหมคะ มันเดินเข้ามาอีกหน่อยค่ะ กล้องนี้นะคะ หนึ่งสองสามมองกล้องค่ะ ประกันมองกล้องค่ะ ใครยังไม่ได้เอาใบแจ้งหนี้มาให้ใบกันนี้นะ
สลิปเติมเงินด้วย
ได้ค่ะ
โอเคกลับบ้านลูกบ๊ายบาย ไปเลยแม่ไปเลย
ไป
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันวัน
วันไหนอ่ะ
เที่ยวหัวหินให้สนุกนะ
จ้า
ส่งรูปมาบ้างนะส่งเยอะ
โอเค
อ่ะส่งจุ๊บ good night เฮ้ <laughs> เยอะเยอะ
กลับบ้านดีๆเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ซอยกันโหวต ก็ได้แล้วเด้อค่ะ ถ้วยรางวัลอยู่ใส่กับบ่ฮู้ แม่ถ้วยรางวัล อยู่ข้างหลังค่ะอยู่บ้านเนตค่ะ เนตสิเก็บรักษาไว้ยังดีเลยค่ะ บ่ให้ฝุ่นเกาะจักเม็ดเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
bye bye ค่ะหนูหิน
บ๊ายบายค่ะรอดฟันดีค่ะ
น่ารักแบบนี้ได้ทุกปีนะลูก
จ้า
Good night
เอาออกรถค่ะ
<laughs> แม่ good night แม่อย่าลืมเหยียบเบรกนะ
อย่าเดี๋ยวคันเร่ง บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ
bye bye ลูก
บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย